อันนี้ก็จะเป็นการแต่งโทนภาพแบบหลายๆภาพใน Adobe Lightroom นะครับ ก็เราทำการเลือกภาพทั้งหมดที่ต้องการแต่งนะครับ แล้วก็ลากมาใส่ Lightroom ได้เลย เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้กด Import ได้เลย Import เสร็จนะครับ เราก็ไปเมนู Develop ทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นโทนภาพของเรานะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นโทนที่หนึ่ง แล้วก็มาเปิดเมนูตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ Expand All เสร็จแล้วก็เลื่อนไปข้างบนสุดนะครับ ก็สามารถปรับความสว่างได้นะครับ ตามต้องการ และยังสามารถปรับพวกสีได้ด้วยนะครับ ก็มาเปิดที่เมนูนี้นะครับ Color Mixer แล้วก็มาเลือกที่ Mixer นะครับ อันนี้หากต้องการปรับสีไหนนะครับ เราก็มาเลื่อนปรับได้เลย เสร็จแล้วก็คัดลอกโทนนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มา Develop Setting นะครับ กด Copy Setting แล้วกด Copy มาที่รูปของเรานะครับ ที่เราต้องการใส่โทน แล้วก็คลิกทั้งหมดเลย Ctrl A ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกขวามาที่เมนู Develop Setting แล้วก็ไป Paste Setting นะครับ มันก็จะใส่โทนให้ทุกภาพนะครับ แล้วคราวนี้เราก็ไปไล่ปรับแสง สมมุติรูปไหนนะครับ ที่เราถ่ายมาพร้อมกัน เราก็คัดลอกโทนนะครับ หลังจากปรับแสงเสร็จนะ ก็คัดลอกโทนมา แล้วก็คลิกทั้งหมดนะครับ ที่เป็นรูปนั้น โดยการกด Ctrl ค้างแล้วก็เลือกรูปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเพจใหม่ มันก็จะปรับแสงให้นะครับหลังจากที่เราแต่งโทนภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็กด Ctrl A นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่รูปไหนก็ได้นะครับ แล้วกด Export เลือกที่ Export เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็น Desktop ให้เปลี่ยนเป็น Special Folder เพื่อให้เราเลือกเก็บไปที่อื่นได้นะครับ แล้วเราก็เลือกเก็บไปที่ที่เราต้องการ เสร็จแล้วเลือกโฟลเดอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อโฟลเดอร์ที่เรา Export ออกแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเลือกเป็น Custom Name นะครับ เราก็ตั้งชื่อรูปได้เลย เสร็จแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่าง ตรงนี้ Clarity นะครับ ให้ตั้งเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตรงนี้ตั้งเป็น สามร้อย หรือว่ามากกว่าก็ได้นะครับ ถ้าใครต้องการใส่ลายน้ำหลายๆภาพนะครับ สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย ก็ติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็มากด Edit ตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะใส่เป็นข้อความก็ได้นะครับ พิมพ์ไปได้เลย หรือว่าจะใส่เป็นรูปโลโก้ของเรา กดแล้วก็ไปเลือกโลโก้เราได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างนะครับ ปรับตำแหน่งโลโก้นะครับ ของผมก็จะเอาไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นขนาดของโลโก้เรา ผมใช้แค่ห้าก็พอละ แล้วกดเซฟตั้งชื่อไว้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกด Create แล้วกด Export ได้เลยเสร็จแล้วนะครับ รูปมันก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่เรา Export เอาไว้ ก็แบบนี้นะครับ ก็จะมีลายน้ำเรามาใส่ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการใช้ Lightroom Classic สำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ